สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม TORA นักสะสมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวขนมBIGGA กันนะครับ ที่แถมการ์ดจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ หน้าซองขนมนะครับ ก็จะมีเจ้าหนูอิโนสึเกะ เจ้าหนูเซนอิสึและเจ้าหนูทันจิโร่อยู่หน้าซองนะครับ ข้างหลังซองขนมนี้นะครับ ก็จะมีการ์ดแปะอยู่2ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะการ์ด2ใบนี้ดูกันนะครับ ว่าเราจะได้แบบไหน มีทั้งหมด 62 แบบเลยนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ก็ชอบการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมจึงจัดมา 7 ซองเลยด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าการ์ดข้างในเป็นแบบไหน และผมจะได้การ์ดอะไรนะครับ เรามาเริ่มแกะกันเลยครับ ตอนนี้การ์ดก็ได้ออกมาแล้วนะครับ1ใบ ข้างหลังการ์ดก็จะเป็นเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ผมเขียนว่าBIGGAนะครับผม และ Movie Demon Slayer นะครับ ภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับผม ก็จะเป็นภาคของเรนโกคุนะครับ ที่สู้กันบนรถไฟนะครับ เราก็ได้มาเป็น โอ้โห แก๊งสามชาตินะครับผม มีเจ้าหนูทันจิโร่ เจ้าหนูเซนอิสึและเจ้าหนูอิโนสุเกะนะครับผมครบแก๊งเลยนะครับ การ์ดก็สวยดีนะครับ มีลายน้ำด้วย แล้ววิบวับวิบวับด้วยนะครับ สะท้อนแสง น่าสะสมกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดอันที่2กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยครับ ดูสิครับว่าผมจะได้เป็นตัวอะไรเอ่ย โอ้โห เปิดมาแล้วครับ เมื่อกี้แวบๆดูข้างหลังกันก่อน อันแน่ ต้องดูข้างหลังกันก่อนนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห เห็นแล้วครับผม ข้างหลังสวยดีนะครับ ข้างหน้าเป็นเจ้าหนูทันจิโร่นะครับ มาฉายเดี่ยวมาเลยนะครับ ทำการ์ดได้สวยดีนะครับผม นี่ครับ น่าสะสมมากๆเลย เอาละครับ ตอนนี้ถือว่าเราก็ได้การ์ดมา2ใบแล้วนะครับ เอาเป็นว่าสวยมากเลยนะครับผม นี่นะครับ ขนมBIGGAนะครับผม มีการ์ดดาบพิฆาตอสูรให้สะสมทั้งหมด 62 แบบเลยนะครับ มีแต่สวยๆกันเลยทั้งนั้นนะครับ สามารถไปหาสะสมกันได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองแกะขนมกินดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง แกะออกมาแล้วครับผม นี่มันขนมรูปดาวนะครับผม กลิ่นหอมเย้ายวนเลยครับผม นี่นะครับ รูปดาว เป็น corn snack นะครับผม vanilla milk นะครับ เดี๋ยวลองชิมก่อนครับ รสชาติดีมากๆเลยนะครับผมเอาละครับนี่ครับขนมBIGGAนะครับผมนี่ครับ vanilla milk flower นะครับผม อร่อยครับผมชิมแล้วครับ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวโชว์การ์ดก่อนนี่จัดไปนะครับการ์ด2ใบวันนี้ ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกัน EP หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ